ก็เดินตรงเข้ามานี่ก็จะเป็นชุมชนของกุฎีจีนนะคะ ที่นี่ก็เป็นน้ำ signature ของที่นี่นะคะ เป็นเซตเมนูนะคะคนละ 289 บาทค่ะในเซตก็จะมีอาหารว่างอาหารคาวนะคะแล้วก็จะมีของหวาน
พี่แตนบ้านสกุลทองนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารสยามโปรตุเกสบ้านสกุลทองค่ะ
สวยเลยหล่อไม่มีใครเหมือนเลย
พ่อพูดเอง ทำยากมากอันนี้ คือรู้เลยว่าเข้าไปคำแรกนี่มีความเป็นกุ้ง ที่เขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งในอาหารตำรับชาววังด้วย
ไม่เคยมีอะไรอร่อยเท่าที่นี่
แล้วส่วนอันนี้ก็คือขนมกุฎีจีนที่เป็นที่ยอดฮิต ก็เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็เป็นคาเฟ่นะคะ ตามย้ายกันมาอยู่ที่รัตนโกสินทร์นะคะก็ตั้งเป็นชุมชนที่นี่ค่ะ
ครับ
จากโปรตุเกสถึงอยุธยา ซึ่งเมื่อก่อนจะไม่ใช่สวยงามอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็คือปรับปรุงทัศนียภาพใหม่นะคะ เป็นทางเดินริมแม่น้ำสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Milky Travel ค่ะ วันนี้นะคะมิวก็จะพาเพื่อนๆมาตะลุยที่บ้านกุฎีจีนกันนะคะซึ่งที่นี่ก็มีอะไรให้เพื่อนๆทำหลายอย่างเลยนะคะที่แน่ๆก็คือที่เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้กินขนมกุฎีจีนนะคะว่าเป็นต้นตำรับ แต่มิวก็จะพาเพื่อนๆมาทานอาหารด้วยนะคะซึ่งเป็นร้านพิเศษนะคะเป็นอาหารสยามและโปรตุเกสรวมกัน มิวก็จะพาเพื่อนๆมาที่ร้านสกุลทองนั่นเองนะคะซึ่งก็ได้ยินชื่อเสียงมานานนะคะการเดินทางก็ไม่ยากนะคะก็ให้เพื่อนๆเริ่มต้นเดินทางมาจากไหนก็ได้นะคะแต่ว่าจอดรถได้2ที่ก็คือที่วัดประยูรหรือว่าวัด กัลยานะคะก็ให้เดินมาตรงกลางจะเจอท่าเรือของโบสถ์เซนตาครูสนะคะแล้วก็เพื่อนๆเดินเข้ามานี่เลยนะคะผ่านโบสถ์มาได้เลย จะมีทางเข้าก็เดินเข้าไปได้เลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นชุมชนนะคะซึ่งก็จะเป็น ผู้คนที่มีเชื้อสายนะคะตกทอดกันมาตั้งแต่อยุธยานะคะตามประวัติศาสตร์นะคะกว่า500 ปีที่แล้วนะคะชาติแรกที่เข้ามา สู่สยามประเทศนี่ก็คือประเทศโปรตุเกสนั่นเองนะคะก็ตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะแล้วก็การเวลาก็เดินทางผ่านมานะคะจนกระทั่งสมัย ธนบุรีนะคะแล้วก็มาที่รัตนโกสินทร์นะคะ ทางชาวบ้านเนี่ยก็ย้ายมาอยู่รวมกันที่ตรงนี้นะคะชุมชนกุฎีจีนค่ะ อันนี้ก็เดินมาเข้าทางโบสถ์ซันตาครูส ท่าเรือนะคะแล้วก็เดินมาถัดมาด้านขวามือก็จะมี กุฎีจีนซอย3นะคะก็เดินตรงเข้ามานี่ก็จะเป็นชุมชนของกุฎีจีนนะคะ ก็การเดินก็จะเป็นวงกลมนะคะเดินวงไปแล้วก็อ้อมกลับไปที่เดิมค่ะ ตามไปดูกันนะคะว่าข้างในชุมชนมีอะไรเที่ยวกันบ้างค่ะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Milky Travel กันนะคะ เดินเข้ามาประมาณ 300 เมตรก็ได้นะคะ จากที่ซอย 3 นะคะ ก็จะมาถึงหน้าร้านนี่เลย ซึ่งปกติอะถ้าเป็นเมื่อก่อนอะร้านจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ตอนนี้เขาก็จะเริ่มเปิดทุกวันแล้วนะคะ ก็จะมีอาหารเป็นเซตนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเซตเนี่ยเพื่อนๆก็คือ มาได้เลยนะคะ คนละ 289 บาท มีของว่างแล้วก็ของหวาน แต่ถ้าเกิดเป็นเซตชาววังต้องจองล่วงหน้านะคะ มีน้องนกด้วย แต่ต้องอยู่ชั้น2นะคะร้าน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศร้านนะคะ มาถึงนะคะก็เสิร์ฟด้วยน้ำกระเจี๊ยบเลยนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นน้ำ signature ของที่นี่นะคะ โอ้ก็เนื่องจากอยู่ในชุมชนด้วยนะคะ ชุมชนกุฎีจีน ก็ทำให้แบบว่า มีความผูกพันนะคะ ระหว่างไทยกับโปรตุเกส แล้วก็เนื่องจาก ตรงนี้ก็มีโบสถ์เซนตาครูสนะคะ ก็มีความเกี่ยวเนื่องกันนะคะ ระหว่างพุทธกับคริสต์นะคะ ก็คือที่นี่ก็มีประวัติมายาวนานนะคะ เพราะว่าเป็น หนึ่งในตระกูลของชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสนะคะ ที่เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันมาหลายชั่วอายุคน อาหารก็จะเป็นเน้นอาหารไทยๆนะคะ โอ้ ไทยๆชาววังด้วยนะ แล้วก็แบบมีความผสมผสานระหว่างไทยกับโปรตุเกสค่ะ ก็เมนูอาหารที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเซตเมนูนะคะ คนละ 289 บาทค่ะในเซตก็จะมีอาหารว่าง อาหารคาวนะคะ แล้วก็จะมีของหวาน ของหวานที่นี่ก็จะเป็นสลิ่มทับทิมกรอบ ส่วนของว่างเนี่ยหลักๆเขาก็จะมีถุงทอง มังกรคาบแก้วนะคะ กระทงทอง แล้วก็กุ้งกระจกม้วน ซึ่งแบบถ้าเป็นไฮไลท์เนี่ยก็อาจจะเป็นกุ้งกระจกม้วนนะคะ แล้วก็ถุงทองก็จะเหมือนทั่วๆไปมาห่อหมูสโลงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าหมูสั่งอะไร อันนี้ก็จะเป็นอาหารหลักนะคะ อันนี้จะเป็น signature ก็คือขนมจีนแกงไก่คั่วนะคะ ซึ่งขนมจีนโปรตุเกส ซึ่งอันนี้เขาสันนิษฐานว่าจะมาจากสปาเกตตี้ white sauce นะคะ แต่ว่าพอมาถึงเมืองไทยสปาเกตตี้ก็เปลี่ยนเส้นขนมจีนซะนะคะ แล้วก็ white sauce ก็เปลี่ยนมาเป็นเครื่องแกงแดง แต่ว่าแกงแดงมันจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนบ้านเรานะคะ แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็นสตูไก่ขนมปังอบ อันนี้ก็จะเป็นแนวฝรั่งนิดนึง แล้วอันถัดมาก็จะเป็นข้าวหนุมานคลุกฝุ่นนะคะ ก็จะเป็น หมูคอหมูนะคะ คลุกกับซอสพิเศษนะคะ เป็นข้าวสังหยดด้วยซึ่งเป็นข้าวที่ดีที่สุดของบ้านเรานะคะ อันนี้ข้าวมันส้มตำค่ะ ก็จะเป็น feel แบบชาววังนะคะ ก็จะละมุนละมุนหน่อย
สวัสดีค่ะ พี่แตนบ้านสกุลทองนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารสยามโปรตุเกสบ้านสกุลทองค่ะ บ้านสกุลทองเนี่ยของเราเป็นอาหารสืบทอดวัฒนธรรมไทยโปรตุเกสค่ะ อาหารของที่ร้านเนี่ยเราก็จะเน้นความเป็น unique ความเป็นดั้งเดิมนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมผสานของอาหารชาววังในตำรับที่เป็นเครื่องว่างชาววังด้วยนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากทางพี่แตนเป็นต้องบอกก่อนว่าพี่แตนเป็นสะใภ้นะคะ แต่งเข้ามาอยู่ที่บ้านสกุลทองค่ะ แล้วก็ทางด้านสามีพี่แตนเนี่ยเขามีเชื้อสายโปรตุเกสซึ่งเป็นหนึ่งใน7ตระกูลของชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสที่เดินทางมาครองพระเจ้าตากค่ะ ส่วนของพี่แตนเนี่ยบรรพบุรุษเลยรุ่นคุณชั่วกับคุณเชี่ยท่านเป็นนางห้องต้นเครื่องขององค์พระเจ้าสุกุมารมารสีในรัชกาลที่5นะคะ
อ๋อ
ของเราจะเป็นสายสกุลสมิตินางกดิษยวณิชค่ะ
พี่ก็เลยแบบว่ามีแบบว่าความเป็นผสมผสานระหว่างไทยโปรตุเกสแล้วก็มีแบบชาววังด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
คือปกติสมัยก่อนเนี่ยเราจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาเนี่ยค่ะ เราจะมีวันหยุดของร้านแค่1วันก็คือวันพุธ อันนี้จะเป็น chef's table อันนี้จะเป็นสำหรับคอร์สแรกที่เราเริ่มทำตั้งแต่ตั้งร้านบ้านสกุลทองมาค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็น chef's table ก็คือยังต้องจองล่วงหน้า 3-7 วันอยู่เป็น à la carte ค่ะ
ชุดละเท่าไหร่คะ
อันนี้จะอยู่ที่ราคา 899 บาทค่ะ
ได้กี่ท่านนะคะ
หนึ่งท่านค่ะ ของเราจะเสิร์ฟเป็น portion หนึ่งชุดต่อ1ท่านนะคะ
อ๋อ ซึ่งเป็นชาววังเลย
อันนี้ก็จะมีผสมผสานเครื่องว่างชาววัง แล้วก็จะมีอาหารสยามโปรตุเกสด้วยค่ะ
อันนี้นะคะคือว่ามังกรคาบแก้วค่ะซึ่งจะมีมาทุกอันก็คือส้มนะคะแล้วก็ใส่กับเข้าใจว่าข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือนกับข้าวเกรี๊ยวปากหม้อป่ะของบ้านเราอะประมาณนี้
ก็เก็บของนอก มันก็
อืมใช่ ข้าวเกรี๊ยวปากหม้ออันนี้ก็หมูสโลงนะคะ
หมูสโลงหมูใส่สโลงเลย
วันนี้มากับคุณพ่อนะคะ อืม
โอ้โหเธอหล่อไม่มีใครเหมือนเลย
<laughs> พ่อพูดเอง
หล่อไม่มีใครเหมือนเลย
อืม กินเลยค่ะอร่อยไหมคะ
แจ๋วเลย
สำหรับหมูสโลงนะคะก็รสชาติ ไม่ค่อยเหมือนที่เคยกินนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหมูที่เอาไปหมัก แล้วก็พันกับอันนี้ก็คือเส้นที่ดูในละครเนาะ ทำยากมากอันนี้ อันถัดมานะคะก็คือกุ้งกระจกม้วน อันนี้เขามากับซอส คล้ายๆแบบมัสตาร์ดด้วยนะ ไม่รู้อะ สำหรับกุ้งกระจกนะคะก็อร่อยค่ะ
กุ้งกระจกี
ม ความเป็นกุ้งรู้เลยว่าเข้าไปคำแรกเนี่ยมีความเป็นกุ้ง แล้วก็ที่สำคัญคือมันจิ้มกับ dipping sauce อันเนี้ยมันก็ ปกติถ้าเป็นซอสไทยเขาก็จะกินเป็นซอสหวานเนาะอันนี้เขากินเป็นซอสแบบนี้ค่ะก็รสชาติเก๋ดีนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นอาหารจานหลักนะคะก็คือข้าวหนุมานคลุกฝุ่นค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าสันคอหมูนะคะ สูตรพิเศษ เนื่องจากเป็นสันคอทำให้แบบว่ามีความมันใช่ไหมคะนิดนึง แบบว่ารสชาติแปลกที่เราไม่เคยกินนะคะอาหารแบบ หนุมานคลุกฝุ่นค่ะ ที่เขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งในอาหารตำรับชาววังด้วย และอันนี้ก็คือ ส้มตำนั่นเองนะคะ ส้มตำสูตรชาววังค่ะ มาลองกันดีกว่าพี่เขาบอกว่ารสชาติจะนัวๆหน่อย มันรสชาติค่อนข้างหวานนะอ๋อแอบเห็นแล้วเขามีมะนาวมาให้ด้วย ข้างบนส้มตำก็จะโรยกุ้งแห้ง คิดว่าใส่มะนาวแล้วน่าจะดีขึ้นนะ ข้าวอัญชันแล้วนี่ก็เป็นหมูฝอยนะคะ ก็ลงตัวดีนะคะก็แบบว่าเราเป็นไม่ได้คนในรถในวังเนาะเรามาลองอาหารชาววังค่ะสูตรชาววังให้เรารู้ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ในเซ็ตเขาที่มิวสั่งมันไม่ได้สั่งขนมจีนแกงคั่วไก่นะคะซึ่งเป็น signature นะคะมิวก็เลยสั่งจานแยกออกมานะคะ ตัวแกงอันนี้นะคะก็เขาบอกว่าจะไม่ได้ใส่เครื่องแกงแบบบ้านเราอะนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆไก่สับแล้วก็อารมณ์นี่คล้ายๆน้ำเงี้ยวเลยอะคือเห็นแล้วคล้ายๆน้ำเงี้ยวเลยดูเครื่องปรุงเขาอะ กลิ่นคล้ายๆมีความเป็นอาหารฝรั่งนั้นมานิดนึงนะ รสชาตินะคะไม่เหมือนขนมจีนบ้านเราเท่าไหร่ อ๋อใส่พริกเข้าไปนี่เผ็ดมาก แล้วก็ แต่ก็มีความเป็นแบบว่าเป็นกะทินะคะ อร่อยค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
จะเข้าห้อง
สลิ่มชาววังค่ะ สลิ่มอบควันเทียนแน่นอน ข้าวหวานอร่อยค่ะ วันนี้อาหารที่ร้านสกุลทองเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้อร่อยทุกอย่าง <coughs> ภาษาของบ้านเราก็เรียกแซ่บอีหลี
โอ้โหสุดยอด
หลังมาต้องมาแวะมากินอีก ไม่เคยอร่อยเท่าที่นี่
ไม่เคยมีอะไรอร่อยเท่าที่นี่
ไม่เคยมีอะไรอร่อยเท่าที่นี่ อ๋อใช่ใช่ใช่เราเรียกแม่ค้า
อันนี้ก็คือขนมหน้านวลนะคะเป็นขนม
เราเป็นลูกค้าจะมาซื้อ
โปรตุเกสอีกอันนึงนะคะแล้วส่วนอันนี้ก็คือขนมกุฎีจีนที่เป็นที่ยอดฮิต ขนมฝรั่งกุฎีจีนนะคะ ในชุมชนแถวนี้นะคะ ก็มีแบบว่าพิพิธภัณฑ์ด้วย
พิพิธภัณฑ์
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็เป็นคาเฟ่นะคะ เป็นของคนเชื้อสาย โปรตุเกสนะคะ ถ่ายทอดกันมาแล้วก็ตามย้ายกันมาอยู่ที่รัตนโกสินทร์นะคะ ก็ตั้งเป็นชุมชนที่นี่ค่ะ ก็จะเป็นการเล่าประวัตินะคะ จากโปรตุเกสถึงอยุธยา พิพิธภัณฑ์ที่นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของ เอกชนนะคะ เราก็ได้ขึ้นมาดูวิวที่ดาดฟ้านะคะก็จะเห็น วิวข้างล่าง ที่เพื่อนๆเห็นด้านนี้ อันนี้วัดประยูรถัดมาก็จะเป็นโบสถ์ ซานตาครูสนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ฝั่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวัดกัลยาค่ะ ฉะนั้นชุมชนนี้ก็จะอยู่ระหว่างวัดกัลยา แล้วก็ วัดประยูรค่ะ เดินมาที่ขนม ธนูสิงห์นะคะ พอดีวันนี้เขาไม่ได้เปิด ทำขนมนะคะ ก็เลยซื้อได้แต่ขนม ถ้าปกติเปิดเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปดูที่เขาทำได้ค่ะ นี่เราก็เลยซื้อได้อย่างเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวซื้อลองกินดู นี่เราก็เดิน รอบหนึ่งนะคะ ก็ซึ่งชุมชนกุฎีจีนก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ ก็ เดินวนตรึดก็ออกมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นทางเข้านะคะ ซึ่งก็จะอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็ข้างโบสถ์ค่ะ นี่ ท่าเรือวัดซันตาครูสนะคะ ซึ่งด้านขวาก็จะเป็นวัดกัลยา ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดประยูรค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนจะไม่ใช่สวยงามอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือปรับปรุงทัศนียภาพใหม่นะคะ เป็นทางเดินริมแม่น้ำถึงแล้วค่ะ อันนี้ก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิม เกียงอันเก่งนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม อายุช้านานมาก อายุนานมากๆแล้วนะคะ มิวก็มาไหว้เป็นประจำเวลาที่มิวมาวัดกัลยาค่ะ แล้วก็เดินถัดจากศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งข้างในเขาห้ามถ่ายรูปค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ เดินต่ออีก 50 เมตรนะคะ เราก็มาถึงที่นี่เลยค่ะ วัดกัลยานั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็มิวเคยทำคลิปวัดกัลยาแบบเยอะมากๆนะคะ แบบว่าเจาะลึกสุดๆนะคะ ก็ฝากดูแล้วก็ฝากติดตามกันได้นะคะ โห เป็นไงกันบ้างคะสำหรับชุมชนกุฎีจีนนะคะ ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างสยามและโปรตุเกสนะคะ ก็ได้ขนมกุฎีจีนฝรั่งเนี่ยไปเยอะเลยนะคะ มีหลายร้านนะคะ ก็เพื่อนๆถ้าว่างๆก็แวะมาเดินเที่ยวเล่นนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลแล้วก็แถมเพื่อนๆก็สามารถแวะวัดไหว้พระได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดประยูรหรือว่าวัดกัลยานะคะ ก็ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็หรือว่าจะแวะมาที่โบสถ์ ซันตาครูซก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Milky Travel ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ฝากติดตามว่ามิวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนหรือว่าทำอะไรนะคะ วันนี้ Milky Lady บุรณาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ